เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณอ้อครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณอ้อเธอนำมาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้เนี่ยมันต้องย้อนกลับไปเมื่อราวๆสามปีก่อน ในตอนนั้นคุณอ้อเธอเปิดร้านเสริมสวยเล็กๆเป็นของตัวเอง แล้วก็เพิ่งจะเปิดมาได้ประมาณสองเดือน เป็นตึกเช่าเล็กๆนะครับ อยู่ใต้หอพักแห่งหนึ่ง คุณผู้ฟังเคยอยู่หอพักที่มันเป็นหอพักระดับกลางขึ้นไปหรือเปล่า หรือไม่ก็เป็นหอพักในยุคสิบกว่าปีก่อน ซึ่งตั้งแต่ชั้นสองเป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นที่พักครับ ส่วนชั้นแรกที่มันติดกับถนน ส่วนมากแล้วเขาก็จะเปิดให้เป็นร้านสะดวกซื้อบ้าง หรือไม่ก็ร้านส่งของร้านเสริมสวยอะไรแบบนั้นครับ ประมาณนั้นเลย แพทเทิร์นประมาณนั้น ซึ่งร้านนี้หลังจากที่คุณอ้อเธอเปิดเนี่ย เปิดไปได้ระยะหนึ่งก็เริ่มจะมีลูกค้าประจำเหมือนกับร้านอื่นๆ ด้วยความที่มันอยู่ในตัวเมืองด้วยล่ะครับ โดยที่ตัวเธอเองก็ไม่รู้เลยว่าหลังจากที่ร้านเธอเปิดได้สองเดือนกว่า เรื่องราวสยองขวัญมันกำลังจะเริ่มต้นที่ร้านของเธอเนี่ยแหละ ไอ้วันที่คุณอ้อเธอบอกว่ามันน่าจะเป็นวันของจุดเริ่มต้นเรื่องราวในวันนี้เนี่ย มันคือวันปกติเหมือนกับวันอื่นๆทั่วไปเลยครับคุณผู้ฟัง คุณอ้อเธอตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าก่อนที่จะไปส่งลูกที่โรงเรียน แล้วก็วนกลับมาเปิดร้านเหมือนในทุกๆวัน ซึ่งในเรื่องน่าแปลกก็คือวันนั้นเนี่ยตั้งแต่เปิดร้านนะ ลูกค้าค่อนข้างจะเงียบมากกว่าปกติ ซึ่งพอร้านมันไม่มีลูกค้าแบบนั้น คุณอ้อก็นั่งจัดร้านนั่งทำงานบ้านบ้าง สักพักหนึ่งในขณะที่เธอกำลังล้างจานอยู่หลังบ้านเนี่ย เธอก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเปิดประตูเข้าหน้าร้านมา แล้วด้วยความที่ร้านของเธอเป็นร้านเสริมสวยใช่ไหมครับ ที่มันเป็นประตูกระจกอะ ด้านบนคุณอ้อเธอจะติดกระดิ่งเอาไว้ห้อยเอาไว้พวงหนึ่ง เวลาประตูมันถูกเปิดโดยลูกค้าไม่ว่าจะถูกเปิดเข้าหรือเปิดออก กระดิ่งบนประตูมันจะดังขึ้น ซึ่งด้วยความเคยชินด้วยล่ะครับ ทันทีที่คุณอ้อได้ยินเสียงกระดิ่งประตูดัง ตัวเธอเองก็ร้องทักออกไป ว่าเชิญเข้ามาเลยค่ะ คือรู้ครับว่าน่าจะเป็นลูกค้าแน่นอน พูดออกไปตามสัญชาตญาณของเจ้าของร้านนั่นแหละ ซึ่งทันทีที่เธอพูดจบ เธอก็ทิ้งงานบ้านทุกอย่าง แล้วก็เดินตรงออกมาหน้าร้านเพื่อที่จะรับลูกค้า แล้วมันก็แปลก เพราะว่าทันทีที่คุณอ้อเธอชะเง้อหน้าออกไปเนี่ย ปรากฏว่าเธอเห็นเป็นหลังของใครบางคนเพิ่งเดินออกจากร้านไป โดยที่หลังจากนั้นมันก็ตามมาด้วยเสียงกระดิ่งบนประตูดังอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพอเห็นแบบนั้นครับ เธอก็รีบตรงมาที่หน้าร้านเลย พยายามดูว่ามันมีข้าวของอะไรหายไปหรือเปล่า และคนที่เข้ามาเมื่อกี้เนี่ย เขามาขโมยของหรือเปล่า ทำไมเข้ามาปุ๊บแล้วก็ออกจากร้านไปเลย ซึ่งหลังจากที่เธอเองเช็คข้าวของทุกอย่าง ปรากฏว่าทุกอย่างในร้านมันก็อยู่ปกติดีนะครับ ไม่มีอะไรหายไปเลย คุณอ้อเธอก็เลยงงกับตัวเองอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะไม่ได้ใส่ใจอะไร แล้วก็เดินกลับไปล้างจานต่อ ซึ่งหลังจากนั้นครับพอเวลาผ่านไปน่าจะราวๆสองชั่วโมงได้มั้ง ไม่นานนักลูกค้าประจำคนหนึ่งก็เดินเข้าร้านมา ลูกค้าคนนี้เนี่ยแกเป็นป้าผู้หญิงคนหนึ่งครับที่บ้านแกอยู่ในซอยถัดไปห่างออกไปจากร้านของคุณอ้อประมาณสองซอยได้ ป้าคนนี้แกชื่อว่าป้าจอยป้าจอยแกมาทำผมที่ร้านของคุณอ้อค่อนข้างจะบ่อยนะครับมาแทบจะทุกสองวันเลยล่ะ และในครั้งนี้แกก็เดินเข้าร้านมาก่อนที่จะเอ่ยทักทายคุณอ้อเหมือนทุกครั้ง ซึ่งวันนั้นคุณอ้อเองเธอก็สังเกตเห็นว่าใบหน้าของป้าจอยเนี่ยแกดูค่อนข้างจะเศร้าหมองนะ คือเหมือนเป็นคนกำลังอมทุกข์อะไรสักอย่าง แล้วในวันนั้นป้าแกก็พูดน้อยแปลกๆไม่เหมือนทุกครั้งเลย เพราะว่าปกติแล้วเวลาป้าจอยแกมาร้านเนี่ยแกก็จะเมาเรื่องคนโน้นบ้างคนนี้บ้างแต่ว่าครั้งนี้ป้าแกมานั่งเฉยๆแล้วก็ให้คุณอ้อทำผม จนกระทั่งหลังจากที่คุณอ้อเธอทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จนะครับก่อนที่ป้าแกจะจ่ายตังค์แล้วก็กำลังจะเดินออกจากร้านไป ในจังหวะนั้นเองป้าจอยแกยื่นพระเครื่องออกมาองค์หนึ่งแล้วก็ยื่นใส่มือคุณอ้อเลย คือมันเป็นพระเครื่องที่ถูกอัดด้วยดินสีดำสนิทมันดูเป็นของขลังแล้วก็ค่อนข้างจะเก่านิดหน่อย คือกะจากสายตาจากคนที่ดูพระไม่เป็นน่ะนะครับ คุณอ้อเธอก็บอกว่ามันค่อนข้างจะโบราณเลยล่ะ โดยที่หลังจากนั้นป้าจอยแกก็พูดกับคุณอ้อขึ้นมาว่า อ้อ อ้อเป็นคนดีนะ ป้ารักอ้อเหมือนลูกเหมือนหลาน อ้อช่วยดูแลพระองค์นี้แทนป้าหน่อยแล้วกัน ซึ่งคุณอ้อเองที่เห็นว่าป้าจอยแกเป็นลูกค้าประจำอะนะครับแล้วก็เอ็นดูคุณอ้อมากๆมาเป็นลูกค้าประจำแล้วก็ชอบให้ทิปคุณอ้อด้วย การที่ป้าแกให้พระมาองค์หนึ่งมันก็ดูน่าจะไม่ได้เสียหายอะไรมั้ง น่าจะเหมือนกับว่าญาติผู้ใหญ่เป็นห่วงอะไรแบบนั้น คุณอ้อเธอรับมานะครับแล้วก็คิดในใจ ว่าก็ไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าที่มือเนี่ยก็คือพระองค์หนึ่งเนี่ยแหละแต่เป็นพระจากวัดไหนก็ไม่รู้แล้วก็ดูค่อนข้างจะโบราณมากๆด้วย ซึ่งหลังจากที่ป้าแกยื่นพระให้คุณอ้อแล้วก็พูดกับคุณอ้อจบป้าจอยแกก็เดินออกจากร้านไปเลยแล้วก็ไม่ได้พูดทิ้งท้ายอะไรไว้ด้วยนะครับ แล้วหลังจากที่ป้าแกออกจากร้านไปนั่นแหละในร้านเสริมสวยของคุณอ้อก็ตกอยู่ในความเงียบอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะเพราะว่าหลังจากที่ป้าจอยแกเดินออกจากร้านไปเนี่ยคุณอ้อเองเธอดันรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาทั้งตัว แล้วก็ระแวงแบบแปลกๆคุณอ้อเธอตัดสินใจเอาพระเครื่องที่ป้าจอยให้มาเนี่ยไปเก็บไว้บนหัวนอน โดยที่ไม่ได้คิดมากอะไรหลังจากนั้นนะครับ พอเอาพระไปเก็บเสร็จเธอก็เดินออกมาจากห้องนอนเพื่อเตรียมตัวที่จะปิดร้าน แล้วไอ้จังหวะที่เธอเปิดประตูห้องนอนแล้วก็หันหน้าออกไปหน้าร้านนั่นแหละ คุณอ้อเธอดันเห็นว่าที่หน้าร้านตอนนี้มันมีใครบางคนกำลังยืนมองอยู่ที่หน้าร้าน มองเข้ามาในด้านในร้านแบบนิ่งๆ และจากสายตาด้วยระยะห่างการยืนของเธอกับจุดที่คุณอ้อกำลังยืนอยู่เนี่ย คือมันดูรู้เรื่องครับ ว่าคนที่หน้าร้านน่าจะเป็นวัยรุ่นคนหนึ่ง แต่เป็นวัยรุ่นที่ผมเผ้าดูรุงรังกระเซาะกระเซิงมากๆ ใส่เสื้อผ้ามอมแมมคล้ายกับคนสติไม่ดี คือดูแล้วก็รู้เลยครับว่าน่าจะไม่ใช่ลูกค้าแน่นอน ซึ่งทันทีที่คุณอ้อเธอเห็นแบบนั้น คุณอ้อเธอก็คิดว่าถ้าผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่หน้าร้านเนี่ย มันจะมีลูกค้าคนไหนกล้าเดินเข้ามาในร้านล่ะ ไม่มีหรอกเพราะว่าต่างคนก็ต่างหวาดระแวงคนสติไม่ดีทั้งนั้น และเพราะแบบนี้ครับ เธอก็เลยเร่งฝีเท้าเดินตรงไปที่หน้าร้านทันที ตั้งใจจะไปตักเตือนผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ขอให้เธอเนี่ยไม่มายืนบังหน้าร้านได้ไหม เพื่อที่จะให้เปิดทางให้ลูกค้าของคุณอ้อกล้าเข้าร้านนั่นแหละ ซึ่งในจังหวะที่คุณอ้อกำลังเดินตรงไปที่หน้าร้านนั่นแหละ คุณอ้อเองเธอก็ได้ยินเสียงกระดิ่งบนประตูร้านดังขึ้นมาอีก ดังทั้งๆที่เห็นผู้หญิงสติไม่ดีคนนั้นกำลังยืนนิ่งๆอยู่ที่หน้าร้าน ยืนอยู่ที่จุดเดิมแบบไม่ขยับไปไหนเลย และเพราะแบบนั้นครับ เธอก็เลยไม่รอช้า รีบเปิดประตูออกไป แล้วก็พูดกับผู้หญิงสติไม่ดีคนนั้นดีๆ ว่าขอโทษนะคะ ช่วยขยับไปยืนที่อื่นได้ไหม ตรงนี้เนี่ยมันบังหน้าร้าน เดี๋ยวลูกค้าจะไม่กล้าเข้าร้านค่ะ คือพูดดีๆเลยครับคุณผู้ฟังไม่ได้ไล่ไม่ได้ใช้น้ำเสียงไม่ดีเลย แต่ทันทีที่คุณอ้อเธอพูดจบ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็หันหน้าควับมองมาที่คุณอ้อ แล้วก็ส่งสายตาหาคุณอ้อด้วยสายตาที่ดูอาฆาตแค้นมากๆ เธอขยับปากขมุบขมิบ เหมือนกับว่าเธอกำลังบ่นอะไรสักอย่าง โดยที่หลังจากนั้นครับ คุณอ้อที่ยืนอยู่หน้าร้านตัวเอง แล้วก็ยืนอยู่ข้างหน้าเธอเนี่ย ตัวเธอก็ได้ยินเป็นเสียงกัดฟันดังกรอด กัดฟันกรอดกรอดกรอดกัดดังมากๆเลย มันแน่นอนว่าไอ้เสียงที่เธอได้ยินเนี่ย มันดังออกมาจากปากผู้หญิงตรงหน้า คล้ายกับว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังโกรธแบบสุดขีด โดยที่ไม่กี่อึดใจหลังจากนั้น มันก็มีเลือดไหลออกมาจากปากของผู้หญิงคนนั้น ไหลหยดลงมาจากปากเลย ก่อนที่ผู้หญิงคนนั้นจะพูดตะโกนขึ้นมา ว่าไหนมึงเชิญกูเข้าร้านไง ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยตะโกนดังก้องไปทั่วหน้าร้านจนคุณอ้อตกใจ ก่อนที่ตัวคุณอ้อเองเธอจะผงะถอยหลัง พยายามขยับตัวให้ออกไกลจากผู้หญิงคนนั้น ซึ่งหลังจากนั้นครับ เธอก็ไม่รอช้า รีบดันตัวเองกลับเข้ามาในประตูร้าน แล้วก็ปิดร้านอย่างรวดเร็ว สายตาของคุณอ้อตอนนั้นเนี่ยเหลือบไปมองผู้หญิงคนนั้นเป็นระยะนะครับ โดยที่ผู้หญิงคนนั้นเธอก็ยังคงยืนอยู่ในจุดเดิม จ้องมองเข้ามาในร้านเสริมสวยของคุณอ้อด้วยสายตาที่โกรธกว่าเดิม แต่มันก็ดูไม่มีท่าทีว่าเธอจะพยายามเข้ามาในร้านเลย ซึ่งจนท้ายที่สุด คุณอ้อเองเธอก็ปิดร้านนะครับ แล้วก็หันไปมองอีกที ปรากฏว่าการหันไปมองอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผู้หญิงสติไม่ดีที่หน้าร้านเธอก็หายตัวไปแล้ว ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณอ้อเธอรู้สึกขวัญเสียมากๆในวันนั้นหลังจากปิดร้านเรียบร้อยพอผู้หญิงสติไม่ดีเธอจากไปนะครับมันก็ได้เวลาที่คุณอ้อจะขี่รถออกไปรับลูกที่เรียนพิเศษ เวลาในตอนนั้นเธอจำได้ดีมันน่าจะราวๆหกโมงเย็นได้แล้วมั้งคือบรรยากาศมันเริ่มโพเพแล้วครับ ซึ่งหลังจากที่คุณอ้อไปรับลูกมาจากที่เรียนพิเศษเรียบร้อย ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอ้จังหวะนั้นมันมีอะไรมาดลใจมันทำให้คุณอ้อพยายามเอี้ยวมองเหลือบมองขึ้นไปด้านบน ข้างบนที่เป็นหอพักอะครับ ซึ่งพอเธอเหลือบมองขึ้นไปปรากฏว่าคุณอ้อเห็นผู้หญิงสติไม่ดีคนเดิมเลยกำลังยืนอยู่บนชั้นสองของหอพักแห่งนั้น หอพักที่ชั้นล่างเป็นร้านเสริมสวยของคุณอ้อนั่นแหละ คุณอ้อเธอเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเธอชะโงกหน้าออกมาแล้วก็เอียงคอเหลือบมองลงมาในร้านของคุณอ้อ ก่อนที่เธอจะค่อยๆเงยหน้าแล้วก็ส่งยิ้มมาหาคุณอ้อพร้อมกับขมุบขมิบปากไปมาแล้วก็กัดฟันเสียงดังอีกครั้ง ในตอนนั้นเนี่ยคุณอ้อเธอตกใจมากนะครับ เพราะว่าเธอไม่รู้ครับว่าผู้หญิงคนนั้นขึ้นไปบนหอพักได้ยังไงในเมื่อหอพักเนี่ยการที่จะขึ้นไปบนชั้นสองได้มันจำเป็นจะต้องมีคีย์การ์ด โดยที่ตัวคุณอ้อเองที่เช่าร้านอยู่ที่ชั้นหนึ่งตัวเธอเองก็ไม่สามารถขึ้นไปบนนั้นได้ด้วยนะ คุณอ้อเธอก็เลยแปลกใจก่อนที่เธอจะพยายามมองเลี่ยงๆพยายามขยับหนีแต่ผู้หญิงคนนั้นเธอก็ไม่ละสายตามองมาที่คุณอ้อแล้วก็ยิ้มกว้างด้วยรอยยิ้มที่ค่อนข้างจะโรคจิต ไอตอนนั้นนั่นแหละครับคุณอ้อเธอรู้สึกไม่ดีมากขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกถึงความวังเวงรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย เพราะถ้าวันดีคืนดีหรือว่าหลังจากนี้ไม่นาน ถ้าผู้หญิงคนนี้เธอมีอาวุธล่ะ หรือว่าถ้าผู้หญิงคนนี้มาก่อกวนมาทำให้ร้านของเธอเสียหาย มันจะมีลูกค้าที่ไหนกล้าเข้ามาใช้บริการที่ร้านของเธอ ในคืนวันนั้นครับคุณอ้อเธอตัดสินใจพาลูกเข้านอนโดยเร็ว แล้วก่อนนอนตัวเธอเองก็หยิบพระเครื่องที่ป้าจอยให้มาเนี่ยยกขึ้นบูชาขอพรไว้เหนือหัวเลยขอให้พระท่านคุ้มครอง แล้วพอขอพรเสร็จเธอก็วางลงกลับไปที่หัวเตียงเหมือนเดิม แล้วหลังจากนั้นครับคุณอ้อเธอก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่พักใหญ่ๆจนกระทั่งลูกของเธอนอนหลับไปแล้ว แล้วไอ้จังหวะที่คุณอ้อเธอกำลังเคลิ้มๆนั่นแหละเธอดันทำโทรศัพท์หลุดมือ และพอโทรศัพท์หลุดมือจนตกถึงพื้นตัวเธอเองก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ไอ้จังหวะที่สะดุ้งตื่นนี่แหละครับคุณอ้อเธอดันได้ยินเป็นเสียงกระดิ่งบนประตูหน้าร้านดังขึ้น พอได้ยินแบบนั้นเธอเองก็หน้าเสียเลย จากที่กำลังเคลิ้มเคลิ้มใกล้จะหลับคราวนี้ตื่นเต็มตา ตอนแรกเธอก็คิดนะครับว่าไอ้กระดิ่งหน้าประตูเนี่ย มันจะดังได้ยังไงวะเพราะว่าตอนกลางคืนแบบนี้มันไม่มีลูกค้าอยู่แล้วครับ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือประตูหน้าร้านเธอเนี่ยมันจะเป็นประตูเหล็กที่มันเป็นเหล็กม้วนนะครับไม่มีทางไม่มีลมไม่มีอะไรเป็นไปได้แน่นอนที่จะทำให้กระดิ่งหน้าร้านมันดัง คุณอ้อเธอตัดสินใจนอนนิ่งๆพักหนึ่ง โดยที่อีกไม่กี่อึดใจหลังจากนั้น เสียงกระดิ่งประตูมันจะดังขึ้นมาอีกครั้ง คือมันเหมือนกับว่ามันมีคนเดินเข้าร้านมาจริงๆ พอได้ยินแบบนั้นครับ จากที่ตอนแรกกลัวผี คราวนี้เธอกลัวเป็นโจรมากกว่า พอคิดได้คุณอ้อเธอก็รีบลุกขึ้นจากเตียงนะครับ แล้วก็พยายามค่อยๆย่องออกจากห้องนอน หัวใจตอนนั้นเนี่ยคือเต้นรัวมากๆ อาวุธในมือก็ไม่มี และไม่นานนัก หลังจากที่เธอแง้มประตูออกมา ปรากฏว่าสิ่งที่เธอเห็นกลางร้านก็คือ มันมีใครบางคนกำลังวิ่งอยู่ในความมืด วิ่งตัดหน้าเธอไปภายในร้านเสริมสวยของเธอนั่นแหละ วิ่งไปด้วยความรวดเร็วเลยด้วย ในตอนนั้นคุณอ้อเธอคิดแล้วครับ ว่าไม่ใช่ผีหรอก คราวนี้เนี่ยเป็นโจรแน่นอน เธอเลยร้องตะโกนออกไปท่ามกลางความมืดอย่างกล้าๆกลัวๆว่านั่นใคร อย่าหนีนะ เข้ามาขโมยอะไร แต่หลังจากนั้นครับ เพียงเสี้ยววินาที คุณอ้อก็เห็นเป็นใบหน้าของผู้หญิงสติไม่ดีคนนั้นที่ยืนอยู่หน้าร้านเมื่อตอนกลางวันนั่นแหละ พุ่งพรวดมาจากความมืด แล้วก็มาประจันหน้าคุณอ้อแบบจมูกแทบจะชนกัน สภาพของเธอตอนนั้นที่ใบหน้ามาอยู่ตรงหน้าคุณอ้อ ที่ปากของเธอมันมีโลหิตนองอยู่เต็มปาก เธอส่งสายตาพร้อมกับเอียงคอแล้วก็ถลึงตา จนตาดำของเธอมันหดเล็ก พร้อมกับตะโกนใส่หน้าคุณอ้อเสียงดัง ว่ากูมาหามึงแล้วนี่ไง ซึ่งหลังจากนั้นครับ เธอก็หัวเราะเสียงดังก้องร้านไปหมด ซึ่งเสียงหัวเราะของเธอมันก็ปะปนไปกับเสียงกระดิ่งหน้าร้านที่มันดังลั่นแบบไร้เหตุผล ซึ่งคุณอ้อเองในตอนนั้นใกล้จะหมดสติเต็มที คือเธอเริ่มหายใจไม่ทั่วท้องด้วยความกลัว ใจนึงเนี่ยก็อยากจะให้เป็นลมไปตรงนั้นเลย แต่อีกใจนึงก็ห่วงลูกตัวเองที่นอนอยู่ในห้อง โดยที่หลังจากนั้นในขณะที่คุณอ้อเธอกำลังพยายามรวบรวมสติ ผู้หญิงสติไม่ดีตรงหน้าเนี่ย เธอก็เดินถอยหลังเข้าไปในความมืด แล้วก็พุ่งพรวดออกจากหน้าร้านคุณอ้อไป ทั้งๆที่ประตูมันถูกล็อกอยู่แบบนั้นนั่นแหละ ซึ่งหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นพุ่งตัวออกจากหน้าร้าน เสียงกระดิ่งที่เหนือประตูเนี่ยมันก็ดังลั่นส่งท้าย เหมือนกับว่าเป็นการบ่งบอกว่าผู้หญิงคนนั้นเธอได้ออกไปแล้ว ในคืนวันนั้นคุณอ้อเธอหลับไม่ลงเลย เพราะว่าเธอนั่งกอดลูกแล้วก็พยายามเฝ้าลูก ไม่กล้าออกจากร้าน เพราะว่าตัวเธอเองก็ไม่รู้จะหนีไปไหน เธอหยิบพระเครื่องของป้าจอยขึ้นมากำที่มือ แล้วก็พยายามสวดมนต์ขอให้พระท่านช่วย แล้วมันก็แปลกนะครับคุณผู้ฟัง เพราะว่าคุณอ้อเธอบอกว่าตอนที่บูชาพระในมือเนี่ย พระของป้าจอยองค์นั้นนั่นแหละ ทุกครั้งที่สัมผัสโดนพระ คุณอ้อเองเธอจะรู้สึกหัวใจเต้นรัว เหมือนกับคนจะเป็นลมเลย แล้วก็เหงื่อออกทั้งตัว เหงื่อออกซกเหมือนไปเล่นกีฬามา ซึ่งยิ่งไปกว่านั้นก็คือไอ้เสียงกระดิ่งบนประตูเนี่ย ในคืนวันนั้นมันดังอยู่ตลอด ยี่สิบนาทีก็ดังทีครึ่งชั่วโมงก็ดังที ดังไปดังมาอยู่ทั้งคืนเหมือนกับว่ามีคนเดินเข้าออกร้านเสริมสวยของคุณอ้อทั้งคืน ทั้งๆที่หน้าร้านก็ถูกล็อกประตูเหล็กเรียบร้อย ในคืนวันนั้นครับมันเป็นค่ำคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตคุณอ้อเธอไม่รู้นะครับว่าจะเอายังไงต่อดีเพราะว่าพื้นฐานแล้วเธอก็เป็นคนตัวคนเดียว มีเพียงแค่ลูกคนเดียวครับที่อยู่กับเธอทุกช่วงชีวิต สามีไม่มีญาติพี่น้องไม่มีเพื่อนไม่มีไม่มีใครรอบตัวที่สามารถปรึกษาได้เลยแม้แต่คนเดียว ซึ่งในวันเดียวกันนั้นนั่นแหละในขณะที่คุณอ้อเองเธอกำลังคิดว่าจะเอายังไงกับชีวิตหลังจากนี้ดีเพราะว่าเงินเก็บก็ไม่ได้มีมากมายครับคุณผู้ฟังเงินทุกอย่างทุ่มลงไปกับร้านเสริมสวยที่เป็นธุรกิจของเธอแห่งนี้หมดแล้ว ในวันนั้นในขณะที่เธอกำลังกุมขมับอยู่มันมีลูกค้าประจำคนหนึ่งครับเดินเข้ามาในร้านแล้วก็มาทำผมนั่นแหละ ลูกค้าคนนี้ก็ช่างพูดเหมือนกันแต่ไม่ใช่ป้าจอยนะครับแกชื่อว่าพี่นี่หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนี่หรือนี่อะไรสักอย่างขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ฟังผมจำไม่ได้ ซึ่งในตอนที่พี่แกทำผมอยู่คุณอ้อเองก็ชวนคุยไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็เล่าเรื่องแปลกๆที่เจอเมื่อคืนให้กับพี่คนนี้ฟังด้วย ก่อนที่จะเข้าเรื่องของป้าจอยที่คุณอ้อเธอเล่าให้พี่นิฟัง ว่าเมื่อวานเนี่ยป้าจอยก็เพิ่งจะมาทำผมเองและป้าแกก็ให้พระมาองค์หนึ่งด้วย เท่านั้นแหละครับคุณผู้ฟังพี่นิที่กำลังทำผมอยู่แกก็ตาเหลือกตาค้าง พี่เขาบอกว่าพี่เองก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะ พี่เห็นว่าวันนี้อ้อหน้าเครียดๆแต่ในเมื่ออ้อพูดมาแบบนี้พี่ก็อยากจะบอกว่าความจริงแล้วเนี่ย ป้าจอยแกเสียไปตั้งแต่เช้ามืดแล้ว เช้ามืดของวันนี้เนี่ยแหละครับวันที่พี่นิแกมาทำผมด้วยความที่พี่นิเองแกขายข้าวมันไก่เนาะแล้วก็ขายอยู่หน้าปากซอยบ้านป้าจอยเนี่ยแหละ พี่แกก็เลยรู้เรื่องราวทุกอย่างรู้ด้วยว่าป้าจอยแกเคยมีลูกสาวคนหนึ่งแต่ว่าลูกสาวของป้าจอยแกเสียไปได้ประมาณห้าปีแล้วและการเสียชีวิตของลูกสาวป้าจอยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ป้าจอยแกรับไม่ได้จริงๆ เนื่องจากการเสียชีวิตของเธอครับเธอเสียชีวิตเพราะว่าเธอถูกล่วงละเมิดแล้วเธอก็ตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองนั่นแหละ พี่นี้แกเล่าให้ฟังต่อนะครับว่าตอนที่พี่รู้เรื่องใหม่ๆเนี่ยป้าจอยแกเหมือนคนบ้าเลยคือแทบจะเป็นคนเสียสติคนหนึ่งแล้วครับปล่อยตัวผมฟูรุงรังไปหมด จนกระทั่งญาติของแกที่เป็นญาติห่างๆนะครับพาป้าจอยแกไปบำบัดแล้วก็ไปหาจิตแพทย์จนกระทั่งแกสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ แล้วการที่ป้าจอยแกเสียชีวิตเมื่อเช้ามืดมันเป็นเพราะว่าแกน่าจะเลือกจากไปด้วยตัวแกเองนั่นแหละ ป้าจอยแกกินยานอนหลับเยอะเกินไปเหมือนกับว่าตั้งใจจะปล่อยตัวเองให้ไหลตายนั่นแหละครับคุณผู้ฟัง ซึ่งทันทีที่คุณอ้อได้ฟังแบบนั้นนะครับคุณอ้อเองเธอก็ไม่รู้จะปั้นหน้ายังไงดีเธอไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก่อนที่คุณอ้อจะเดินเข้าห้องนอนไปแล้วก็หยิบพระเครื่ององค์นั้นครับองค์ดำๆที่ดูเหมือนเป็นพระโบราณนั่นแหละเอามาให้พี่นิดูแล้วก็บอกกับพี่นิ ว่าเมื่อวานตอนที่ป้าจอยแกมาทำผมที่ร้านหนูนะป้าแกให้พระองค์นี้เอาไว้แล้วก็ฝากให้หนูดูแลต่อ และคุณผู้ฟังครับทันทีที่พี่นิรับพระองค์นี้จากมือคุณอ้อ พี่แกก็ขนลุกขนชันใหญ่เลย พี่แกบอกนะครับว่าแปลกดีเหมือนกันนะผัวพี่เนี่ยก็เป็นเซียนพระแล้วก็พระแถวนี้ก็น่าจะรู้จักหมดเลยแต่พระองค์นี้พี่เองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพิมพ์มันแปลกๆคือด้วยความที่สามีของพี่นี้เป็นเซียนพระนะครับเบอร์ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะก็คือมีชื่อเสียงในจังหวัดสมุทรปราการ พี่นี้แกก็เลยบอกว่า พี่เองก็พอจะดูรู้เรื่องว่าเป็นพระประเภทไหนยุคไหนอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้เก่งหรอกดูแท้ดูปลอมอะไรไม่เป็น ท้ายที่สุดแล้วด้วยความสงสัยทั้งคุณอ้อทั้งพี่นิเนี่ยแหละ พี่แกก็เลยถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้สามีพี่เขาดู ปรากฏว่าไม่นานนักหลังจากที่พี่นิทำผมเสร็จแล้วก็กำลังนั่งเมาส์อยู่กับคุณอ้อ สามีของพี่นิแกโทรกลับมาคุณผู้ฟังแล้วก็ถามว่าเออพระนี้มันไม่มีนะไม่ไม่ได้เล่นอะไรกันเลยเหมือนกับว่าเป็นพระไม่ดังอะครับไม่รู้ที่มา และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือจากพิมพ์ที่พิมพ์ขึ้นมาเนี่ยสามีของพี่นิบอกว่า ไม่น่าจะใช่พระเครื่องนะ คือดูทรงแล้วจากเซียนพระเขาดูทรงอะนะครับคือมันพิมพ์เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีรูปเหมือนเป็นรูปพลายอะครับคุณผู้ฟังเป็นรูปที่ไม่ใช่รูปพระพุทธรูปอยู่ตรงกลางองค์พระ ซึ่งด้วยความที่คุณอ้อเองรับพระองค์นี้มาจากป้าจอยตัวเธอเองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องพระเครื่องเลย พอดูเนี่ยเห็นเป็นองค์เหลี่ยมๆแล้วก็มีรูปตรงกลางก็นึกว่าเป็นพระไปหมด และจนท้ายที่สุดหลังจากนั้นนะครับสามีของพี่นิเนี่ยก็มาหาที่ร้านแล้วก็ดูไปดูมาส่องไปส่องมา พี่แกก็ฟันธงเลยว่าสิ่งที่อยู่ในมือของคุณอ้อเนี่ยที่รับมาจากป้าจอย มันไม่ใช่พระนะไม่ใช่พิมพ์พระเครื่อง น่าจะเป็นพิมพ์ผงผีพลายหรือไม่ก็อะไรสักอย่าง เท่านั้นแหละครับคุณผู้ฟังคุณอ้อเองก็มือไม้อ่อนไปหมดเลย พระที่อยู่ในมือองค์ดำๆที่บอกว่าเป็นผีพลายที่ได้มาจากป้าจอยเนี่ยเธอทำหล่นมือ แล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหมทันทีที่พระตกกระทบพื้นด้านในพระจะเป็นผงขาวๆเต็มไปหมดแล้วก็มีกลิ่นเหม็นฉุนเหม็นสาบเหม็นเหมือนไม่ไหม้ วินาทีนั้นนั่นแหละครับคุณอ้อเธอก็เลยรู้ว่าสิ่งที่ป้าจอยให้มามันไม่ใช่ของมงคลนี่นา มันน่าจะเป็นของทางไสยศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่ง และจนท้ายที่สุดนะครับเรื่องราวนี้เนี่ยมันไปจบอยู่ที่วัดวัดหนึ่งตอนที่คุณอ้อนิมนต์พระมาพรมน้ำมนต์ที่ร้านแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้พระที่ท่านมาทำพิธีฟัง ก่อนที่จะเอาไอ้พระเครื่ององค์นั้นที่เป็นพระพลายนะครับที่ได้มาจากป้าจอยยื่นให้หลวงพ่อท่านดู สรุปแล้วก็คือมันก็ไม่มีใครรู้จริงๆจังๆหรอกครับว่าคืออะไร แต่ถ้าให้เดาคุณอ้อกับแฟนของพี่นิบอกว่า มันน่าจะเป็นผงเถ้ากระดูกของลูกสาวป้าจอยที่เคยเสียชีวิตไป แล้วแกก็น่าจะมาทำพิธีทางไสยศาสตร์อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ลูกสาวของแกยังคงอยู่กับแก เหมือนกับเอาเถ้ากระดูกมาอัดเป็นผงพระครับแล้วก็เลี้ยงผีเอาไว้ แล้วก็ไม่ต้องเดาเลยครับวิญญาณของผู้หญิงสติไม่ดีคนนั้นที่เข้ามาก่อกวนคุณอ้อในร้าน มันน่าจะเป็นวิญญาณของลูกสาวป้าจอยอย่างแน่นอน เธอคงวนเวียนอยู่เพราะว่าเถ้ากระดูกของเธออยู่กับป้าจอยแล้วก็ตามติดป้าจอยไปในทุกๆที่ ก่อนที่ป้าจอยแกจะตัดสินใจว่าแกจะจากโลกใบนี้ไป แกก็เลยเอาไอ้ของสิ่งนี้ที่เป็นที่ประจุวิญญาณของลูกสาวแกเนี่ยแหละมาฝากกับคุณอ้อ โดยที่คุณอ้อก็ไม่รู้เลยคิดว่าเป็นพระเครื่องซะอย่างนั้น สรุปแล้วก็คือป้าจอยแกน่าจะเลี้ยงผีแล้วก็เป็นผีที่เป็นลูกสาวตัวเองนั่นแหละ ซึ่งหลังจากที่คุณอ้อเธอนิมนต์พระมาทำพิธีนะครับแล้วก็เอาไอ้ของสิ่งนั้นที่ป้าจอยให้มาเอาไปทิ้งวัดเอาไปลอยน้ำ เรื่องราวทุกอย่างในร้านมันดันกลับกลายมาเป็นปกติไม่เจอผีไม่ได้ยินเสียงกระดิ่งหน้าร้าน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าตอนที่พระท่านมาพรมน้ำมนต์แล้วก็ทำบุญเนี่ยนะครับ ท่านก็มีการเจิมมีการติดผ้ายันอะไรของท่านก็ว่ากันไป มันอาจจะเป็นเครื่องป้องกันก็ได้นะ ที่ทำให้ชีวิตของคุณอ้อแล้วก็กิจการงานของคุณอ้อเนี่ยกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา คนเราเนี่ยมันรู้หน้าไม่รู้ใจนะครับคุณผู้ฟังบางทีเป็นลูกค้าประจำหรือว่าคุยดีกับเราเราไม่รู้เลยว่าลึกๆในใจของเขาแล้วเขามีคิดร้ายหรือว่าจะฝากฝังอะไรเรื่องไม่ดีกับเราหรือเปล่า เหมือนเรื่องราวของคุณอ้อเลยครับซึ่งผมเองก็เข้าใจคุณอ้อดีนะ คือคนไม่รู้อะครับเห็นเป็นสี่เหลี่ยมๆแล้วก็มีรูปองค์พระตรงกลางใครๆก็นึกว่าเป็นพระทั้งนั้นแหละครับ แต่ถ้ามาสังเกตดีๆจากที่คุณอ้อเขาบอกผมอะนะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมสีดำแล้วก็มีซุ้มคล้ายกับพระจริงๆเพียงแต่ว่าไอ้ตรงจุดกึ่งกลางที่ควรจะเป็นรูปพระพุทธรูปเนี่ย มันดันเป็นหน้ากลมๆครับคุณผู้ฟังเป็นลักษณะของคนหน้ากลมๆแล้วก็ไม่ได้มีแบบส่วนเศียรที่แหลมๆเหมือนพระพุทธรูปทั่วไป ถ้ามองเผินๆเนี่ยไม่รู้เรื่องแต่ถ้ามามองจริงจังเราก็จะรู้ว่ารูปที่อยู่ในสิ่งสิ่งนั้นเนี่ย มันลักษณะคล้ายคนแต่ก็ไม่ใช่พระพุทธรูปซะทีเดียว ซึ่งก็อย่างว่าแหละครับอย่างที่พี่นี้เขาบอกอะนะเพราะว่าก่อนที่ป้าจอยจะกลับมาเป็นปกติเนี่ยแกเคยเสียสติมาก่อนจนต้องไปบำบัดกับจิตแพทย์นานมากๆแกอาจจะทำใจไม่ได้เรื่องลูกสาวก็ได้ครับเลยต้องไปพึ่งวิธีอะไรพวกนี้ เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่นะและผมก็เข้าใจคุณอ้อด้วย และคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณอ้อ ตัวคุณเองคิดว่าวิญญาณที่เห็นเนี่ยเป็นวิญญาณของลูกสาวป้าจอยจริงๆหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ